แล้วก็วันนี้ที่ประชุมครม.ท่านผู้ชมว่าที่ประชุมครม.วันนี้เขามีการรับทราบวันหยุดยาวช่วงสุดสัปดาห์นี้นะฮะก็ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งวันพฤหัสที่ 21 ตุลาคมนี้ครม.ให้เป็นวันหยุดประจำภาคกลาง เนื่องจากเป็นวันออกพรรษาฉะนั้นจังหวัดในภาคกลางและกรุงเทพ นะฮะจะหยุดในวันที่ 21 ตุลาคม ภาคอื่นๆไม่ได้หยุดนะฮะ เฉพาะภาคกลางแล้วก็ 22 ตุลาคมให้กำหนดเป็นวันหยุดชดเชยในวันปิยมหาราชนะฮะวันปิยมหาราชคือวันเสาร์ที่ 23 ปกติแล้วเนี่ยถ้าเสาร์อาทิตย์ตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์เราก็จะไปชดเชยวันจันทร์แต่นี่เขาขยับมาให้มาชดเชยในวันศุกร์ที่ 22 ฉะนั้นเราก็จะไปหยุดยาวนะภาคกลางหยุดตั้งแต่วันพฤหัสนะฮะ21 22 23 24 มาอีกทีวันจันทร์เลยฮะ เนี่ยนะฮะส่วนภาคอื่นๆ 21 ไม่หยุดนะฮะหยุด 22 23 แล้วก็ 24 ส่วนการประชุมครม.จะเลื่อนจากวันอังคารมาประชุมในวันจันทร์ที่ 25 ตุลาคมเพราะว่าวันอังคารที่ 26 จะมีการประชุมอาเซียน นี่นะฮะ
ก็ประชุมครม.วันจันทร์นะฮะ 25 แทนเพราะ25ไม่ใช่วันหยุดแล้วใช่ไหมฮะ
ประชุมครม.วันจันทร์ ใช่ โอ้โห
ก็รับทราบตามนี้นะฮะ
สุดสัปดาห์นี้คึกคักแน่
แล้วก็พูดถึงกทมแล้วนะฮะวันนี้มีคดีอยู่คดีหนึ่งท่านผู้ชมฮะ เป็นคดีเกี่ยวกับ บรรณารักษ์ผู้หญิงในกรุงเทพคนหนึ่งฮะ เขาถูกฟ้องโดย คุณพสิทธิ์จันหัวโทนเป็นคนฟ้องบรรณารักษ์ห้องสมุดแห่งหนึ่งในกรุงเทพบรรณารักษ์คนนี้อายุ31ปี นะครับ ฟ้องที่สภ.สุไหงโกลก นราธิวาส
ฟ้องนู่นเลย
ใช่ฮะ เพราะว่า บรรณารักษ์คนนี้ไป แชร์นะครับ แชร์โพสต์ซึ่ง เข้าข่าย ผิดมาตรา112คือหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์6โพสต์ด้วยกัน คุณพสิทธิ์เห็นเข้า ก็ไป ฟ้องนะครับ ระบุพฤติการในคดีว่า11เมษายนปีนี้ครับ ประมาณ 4 ทุ่มครึ่ง คุณพสิทธิ์พบผู้ใช้บัญชี Facebook คนหนึ่งแชร์ข้อความและเขียนข้อความประกอบในทำนองก้าวล่วงสถาบัน6โพสต์ คุณพสิทธิ์ตรวจสอบพบว่าเจ้าของบัญชี Facebook คนนี้นะครับ มีภารดีเป็นเจ้าของบัญชี จึงมาแจ้งความร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีกับบรรณารักษ์สาวคนนี้ที่สภ.สุไหงโกลก พนักงานสอบสวนก็ส่งบัญชี Facebook ที่คุณพสิทธิ์อ้างว่า พลดีเป็นเจ้าของไปตรวจสอบยังปอท.ตรวจสอบแล้วพบว่าบัญชี Facebook นี้ยังเปิดใช้งานอยู่จริง
อืม
พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อกล่าวหากับพลดี2ข้อหาครับ ผิดมาตรา112และพรบคอมพิวเตอร์มาตรา14วงเล็บ3หลังจากพนักงานสอบสวนแจ้งพฤติการและข้อกล่าวหาเสร็จสิ้นพลดีปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาต่อมานะครับบ่าย 2:30 น.พนักงานสอบสวนยื่นขอฝากขังพลดีแบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ต่อศาลจังหวัดนราธิวาสอ้างเหตุผลว่าเป็นคดีที่อัตราโทษสูงและเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนี แม้ผู้ต้องหาจะเดินทางมาพบตามหมายเรียกก็ตาม ทนายความก็ยื่นคำร้องขอประกันตัวพลดี วงเงิน 150,000 บาทจากอะไรฮะจากกองทุนราษฎรประสงค์ คือเขามีกองทุนนะฮะเอาไว้คอยประกันตัวพวก3นิ้วอะไรประมาณนี้แหละฮะ
อืม อืม อืมใช่
เรียกว่ากองทุนราษฎรนะครับ และศาลจังหวัดนราธิวาสมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวตามคำร้อง ให้วางหลักประกันเป็นเงินสด 150,000 บาท หลังจากรับการประกันตัวบรรณารักษ์ผู้หญิงคนนี้บอกว่า ถ้าผู้บังคับบัญชาของเธอทราบ นะครับ อาจถูกเรียกตัวไปตักเตือนหรือร้ายแรงที่สุดเธออาจจะถูกให้ออกจากงานก็เป็นได้
อืม
แล้วก็บอกแบบนี้นะฮะ ไม่มีใครควรเจอเรื่องแบบนี้อีกเหมือนเขากลั่นแกล้งเรา มันตลกตรงที่บ้านเมืองเรานิยามว่าตัวเองเป็นประชาธิปไตยแต่มีกฎหมายเพื่อคุ้มครองคนคนเดียว ห้ามถามห้ามสงสัยห้ามวิจารณ์ทั้งที่ประชาธิปไตยคือกฎหมายที่ต้องคุ้มครองทุกคน นะครับ นี่เธอให้สัมภาษณ์แบบนี้ฮะดูสิฮะย้ำนะฮะ
อืม
เธอบอกว่า ไม่ควรจะมีใครเจอเรื่องแบบนี้เหมือนกับที่เธอเจอนะครับ ดูสิ มันตลกดีนะบ้านเมืองเรา นิยามว่าตัวเองเป็นประชาธิปไตยแต่มีกฎหมายเพื่อคุ้มครองคนคนเดียวห้ามถามห้ามสงสัยห้ามวิจารณ์
อืม
ทั้งที่ประชาธิปไตยคือกฎหมายแต่ความจริงเธอเข้าใจผิดนะครับ เธอเข้าใจผิด ไม่ใช่ห้ามวิจารณ์ห้ามสงสัยสงสัยได้นะครับถามได้ วิจารณ์ได้แต่ไปด่าเขาไม่ได้
ใช่
ไปหมิ่นประมาทเขาไม่ได้นะครับ
ใช่
คือกฎหมายไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตามแต่ทุกประเทศมีกฎหมายหมิ่นประมาทมาตรา112ก็คือกฎหมายหมิ่นประมาทคุ้มครองเฉพาะองค์พระมหากษัตริย์และรัชทายาท
ใช่ฮะ ใช่ ใช่
พระบรมวงศานุวงศ์นะครับคือถ้าเกิดทางด้านของ ผู้หญิงคนนี้นะครับ จะถามจะสงสัยในสถาบัน ไม่มีปัญหาแต่ข้อความที่เธอไปแชร์โพสต์แล้วก็ยังคอมเมนต์เพิ่มเติมเนี่ยอันนั้นมันผิด
อืม
มันเข้าข่ายหมิ่นประมาทคนน่ะแม้ว่าจะไม่ใช่พระมหากษัตริย์แต่ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปด่าว่าหรือไปก้าวล่วงคนอื่น
อืม ใช่
ละเมิดคนอื่นไม่ได้นะครับ
ใช่
ถ้ากฎหมายประชาชนพลเรือนก็คือกฎหมายหมิ่นประมาท
นี่
ถ้าสำหรับพระมหากษัตริย์ก็คือมาตรา 112นี่ฮะ
อืม แค่นี้เอง
แค่นี้เองฮะ
คุณภารดีคิดกลับกันเลยว่าถ้ามีคนมาชี้หน้าด่าคุณภารดีเสียหายเนี่ย แล้วคุณภารดีไปฟ้องหมิ่นประมาทเนี่ยกฎหมายนี้คุ้มครองคุณภารดีคนเดียวไหม ใช่ไหม มันก็ไม่ใช่ ใช่ไหมฮะ
นี่ฮะ
ก็โดน
คนพวกนี้คือความจริงไม่รู้ว่าไม่เข้าใจจริงๆหรือว่าแกล้งโง่นะ
ใช่
ไม่รู้ไม่เข้าใจจริงๆหรือว่าแกล้งโง่มีผู้ชายคนหนึ่งนะผมฟ้องเขา เขาเนี่ยหมิ่นประมาทผม
เออว่า
เขาหมิ่นประมาทผมเยอะฮะ ก็ไม่ขอเล่าความจริงไม่อยากจะเล่าเรื่องนี้แต่พอดีเห็นข่าวบรรณาธิการสาวคนนี้แล้วก็แบบนึกขึ้นได้ ว่าผมฟ้องเขานะเขาไปโพสต์ใน Facebook หมิ่นประมาทผม เราก็ให้ทนายจัดการส่งไปฟ้องเขานะฮะ สองคดี ก็ปรากฏว่า ฟ้องเขาแล้วก็เข้าคนที่เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์เขาเนี่ย อีกหลายสิบคนผมก็ฟ้องหมดเลยรวมแล้วเนี่ยเป็นร้อย
อืม เป็นร้อยเลย
นะครับ เป็นร้อยฮะ เป็นร้อยและ หมอนี่นะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เขาก็โพสต์ เขาก็บอกว่า ตอนนี้มีธุรกิจ นะฮะ อะไรนะมีธุรกิจ หาเงินเกี่ยวกับการหมิ่นประมาท ขอให้รัฐบาลช่วยด้วย
มีธุรกิจนี้ด้วยเหรอ
<laughs> ประมาณเนี้ย
ธุรกิจหาเงินเกี่ยวกับความหมิ่นประมาท
ไอหมอนี่นะ บอกว่าตอนนี้มีธุรกิจใหม่
เออ
หาเงินเกี่ยวกับการหมิ่นประมาท หาเงินจากการหมิ่นประมาท
อืม
ขอให้รัฐบาลช่วยด้วย ผมก็อะไรของมึง
งงไหม
ดูดิฮะ
มันจุดเริ่มต้นของการหมิ่นประมาทเนี่ยคือฝั่งตรงข้าม
ถูกต้อง
ตัวคุณเองนั่นแหละไปหมิ่นประมาทเขา
ถูกต้อง ใช่คุณไปด่าเขาคุณไปหมิ่นประมาทเขาคุณไปให้ข้อมูลที่มันไม่เป็นความจริงคุณก็จะโดนข้อหาหมิ่นประมาทถ้าเกิดคุณหมิ่นประมาทเขาเป็นการด่าแบบหยาบคายก็จะผิดพรบคอมพิวเตอร์นะฮะในเรื่องของ
เออ ใช่
ทางด้านของให้ข้อมูลอะไรที่เกี่ยวกับลามกอนาจาร
เออ
ทางคอมพิวเตอร์อีก ข้อหาหนึ่ง
อืมอืม
นะครับ เขาก็บอกว่า ตอนนี้มันมีคนหาเงินเกี่ยวกับ การหมิ่นประมาทนะคือเรียกร้องค่าเสียหายนะครับฟ้องคนเยอะแยะไปหมด ก็คนที่เขาฟ้องเนี่ยก็คือคนที่ไปด่าเขาไง ก็คือคนที่มาด่าผมก็ฟ้อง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 
เออ ใช่ใช่
ไอ้หมอนี่บอกว่าผมกำลังทำธุรกิจ <laughs> ผมกำลังทำธุรกิจ เกี่ยวกับหาเงินหารายได้จากการ เรียกร้องค่าเสียหาย ขอให้รัฐบาลช่วยด้วย
ช่วยยังไงจะให้รัฐบาลช่วยยังไง
ดูสิฮะ เหมือนกับผู้หญิงคนนี้เลยเนี่ย ให้สัมภาษณ์เนี่ยเหมือนโดนกลั่นแกล้งดูสิ แต่ตัวเองเนี่ยไปหมิ่นประมาทก้าวล่วงสถาบันไม่คิด
ใช่ ใช่
และยังมาบอกนะบอกว่าโอ้ยถ้าเกิดผู้บังคับบัญชาเธอทราบเนี่ยเธอคงโดนอาจจะโดนไล่ออก ดูมันสิฮะ
โอ้ไม่ยอมมองไปถึงต้นเหตุนะ
ใช่
ต้นตอของการหมิ่นประมาทเนี่ยมันเริ่มจากตัวคุณ ไปด่าว่าคนอื่นเขาแบบเสียหายหายถ้าคุณวิพากษ์วิจารณ์แบบมีเหตุผลเนี่ยใครก็ฟ้องคุณไม่ได้
ใช่
แต่คุณไปหยาบคายด่าว่าคนอื่นเขาเสียหายมันเป็นช่องที่เขาจะฟ้องกลับคุณไงแค่นี้เอง
ตลกมากนะฮะ
โอ้ นี่นะ อีกสักเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมฮะ วันนี้ทาง สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับได้มีหนังสือแจ้งไปยังเจ้าคณะใหญ่หนกลางหนเหนือหนตะวันออกและคณะธรรมยุต ระบุว่าสมเด็จพระสังฆราชทรงลงพระนามในพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัดแล้วนี่นะฮะ แต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัดแล้วและในที่นี้ก็รวมถึงเจ้าคณะ จังหวัด3จังหวัดที่มีข่าวก่อนหน้านี้ที่ถูกปลดออกนะฮะก็คือเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราปทุมธานีแล้วก็กาฬสินธุ์นะฮะใน3จังหวัดนี้ก็มีการแต่งตั้ง เจ้าคณะจังหวัดแล้วเช่นเดียวกันนะครับก็คือแต่งตั้งพระราชภาวนาพิธาน วัดโสธรวรารามวรวิหารฉะเชิงเทรา ให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทรา พระราชสุทธิธรรมาจารย์ วัด ประยุรธรรมารามจังหวัดปทุมธานีดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี และพระครูสุทธิยานโสพล วัดป่านาขามจังหวัดหนองคายให้มาดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์อันนี้ธรรมยุตนะฮะ แล้วก็วันนี้เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารนะครับ สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี หรือว่าสมเด็จธงชัย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนกลางก็เป็นประธานมอบพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชแต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัด ก็มีทางคุณสิบบวรแก้วงาม รองผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติซึ่งรักษา ราชการผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นผู้อ่านพระบัญชาของสมเด็จพระสังฆราชนะครับ นี่นะฮะ ก็สมเด็จธงชัยก็ให้โอวาทนะครับว่า ก็ยินดีที่ท่านทั้ง3รูปได้รับความไว้วางพระราชหฤทัย จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริในการแต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัด เพื่อรับภาระธุระในการปกครองคณะสงฆ์ในเขตจังหวัด สิ่งที่อยากฝากไว้ก็คือการปกครองคณะสงฆ์ต้องควบคุมกำกับดูแลเข้มงวด ตามพระธรรมวินัย กฎหมายบ้านเมือง กฎมหาเถรสมาคมข้อบังคับประกาศพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชอย่างเคร่งครัดและต้องมีความสามัคคีเคารพกัน นี่นะฮะ ก็เป็นนั้นว่าแต่งตั้ง เจ้าคณะจังหวัดรวมถึง3จังหวัดที่มีข่าวก่อนหน้านี้ด้วยนะฮะ
เดินหน้าต่อไป
เดินหน้าต่อไป
ครับ